ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผม WolfDoll Gamer นะ มาเจอกันอีกแล้วในเกม Genshin Impact นะครับ ซึ่งตอนเนี้ย เออผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง แต่เดี๋ยวเล่าตอนท้ายคลิปไปกัน ตอนนี้ผมจะมา test damage Ningguang นะ ตอนเนี้ย อ่า ผมเปิดได้สมุด Lost มา ซึ่งเป็น Lost ในขัดเกลาห้านะ เออ ซึ่งผม จะหาดาบบู๊แหละ แต่มันไม่ drop ไง สุดท้ายก็เลยต้องมาปั้น Ningguang จากหนึ่งอ่ะ จากเลเวลหนึ่งขึ้นมาเจ็ดสิบอ่ะ คือแล้วก็อันนี้เป็น อ่ะแล้วค่อยมาดู item กัน item artifact ก็มานี้นะนี่ ก็สูตรอะปั้นปั้นสูตรอะตอนเนี้ย สลับของนู่นนั่นมาใส่ แล้วก็ตอนนี้ผมลงกับคนอื่นนะ ไม่ได้ลงกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ย ก็เลยมาดูว่า damage จะขนาดไหนนะ แบบไม่กินอาหาร buff เลยนะ เรียกประตู โอเค แล้วก็ต้องวิ่งผ่านประตูให้ damage มันแรง แล้วก็เก็บผลึก โอเค แต่ว่ามันมีมันมีเกาะดิ มันก็เลยมันจะไม่เห็น damage อ่าได้เห็นแล้ว เกาะแตก โอเค ตีธรรมดา สามพัน นะ ประมาณ สามพันร้อย สามพันหนึ่งร้อย นะ ulti ล่ะ <coughs> โอ้ ulti ห้าพัน เราอยู่ในเขตเบนเน็ตใช่ไหม มันก็เลยแรง โอ้ ขึ้นมา สองพันสองร้อย เลย ขึ้นมา สี่พัน เลย หาคนเล่นยากนะ เบนเน็ต เก้าสิบเนี่ย เก้าสิบ ผมจะออกจากวงมาก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว มันจะเห็น มัน test damage ไม่ได้ หาเรียกประตู ก็ยัง ห้าพันหนึ่งไง แต่ว่ามันไม่เกี่ยวนะ ห้าพันหนึ่ง ประมาณ สี่ถึงแปด ทีนะ ผมก็ไม่รู้ ผมไม่ไม่ใช่ main Ningguang อยู่ดิ มาเล่นเพราะว่ามีอาวุธแหละ เออ หาวิ่งผ่านประตู damage ทีนี้เรามาลองกดอาหาร buff กัน อ่า buff คี damage แล้วก็ buff โจมตีธาตุหินนะ มันเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ยืนพื้นไฟเบนเน็ตด้วย เออ แรงขึ้นอีก เก็บผลึกให้มันแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้ เกือบตีธรรมดาเกือบ ห้าพัน อะ โอเค buff เบนเน็ตหายไปแล้ว อ่ะ มาแล้ว โอ้ แปดพันเก้า เวอร์มาก นี่ผมเหมือนเป็น the แบกเลยเนี่ย ดูดิ ดู damage ความเวอร์วัง เทียนที่ผมต้องปั้นเป็นเน็ตตามใช่ไหมเนี่ย อยาก test แบบไม่มีเบนเน็ตก็ประมาณ พันเก้าร้อย นะ ตีคือตีประมาณ สองพัน สองพันแปด อ่ะ เออ เพราะมันสองฮิตใช่ไหม สองพันแปด อืม โอ้ รู้สึกว่ามีเบนเน็ตแล้วมัน มัน มันแรงขึ้นจริงว่ะ สงสัยต้องไปหาปั้นมั้งนะ บัตสเตรน ไฟนอลฮอลนะครับ ชั่วโมงสุดท้าย อ่ะ ผมมา test แค่นี้แหละ พอละ อืม โอเค จากที่เห็น damage เราเป็นที่น่าพอใจมากๆ ถ้าเผื่อมีเบนเน็ตด้วยก็ทะลุไป เก้าพัน นะ ถ้าไม่มีเบนเน็ตก็ประมาณ ห้าพัน ห้าพันคูณแปด อ่า เป็นนะ ห้าพันคูณแปดตกประมาณ สี่หมื่น เลยนะ เออ ตอนนี้ สี่หมื่น damage เลยนะ เดี๋ยวไป ยังไงดีอะ อ่ะ ดูของก่อนแล้วกัน อืม สมุดลอสนะครับ ยังปัด ยังปั้นไม่สุดนะ เพราะว่าตอนนี้รอ รอขัดกับ รออัพเป็นอีกขั้นหนึ่งนะ ถ้าไม่ขั้นนั้นจะแรงกันแหละ เออ ก็รอพรุ่งนี้ วันนี้วันศุกร์ใช่ไหม เออ พรุ่งนี้วันเสาร์ ดันนี้เปิดพอดี โอเค ถ้าจะแรงขึ้น ตัว artifact นะครับ ตัวดอกไม้เนี่ยใส่ไปอะไรก็ได้ ซึ่งผมจะเอา crit rate เนี่ยก็เลยใส่ ใส่เป็น crit rate แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนนะ ผมจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ อันนี้ อันนี้เว้ย เป็นพลังโจมตี เพราะว่าอันนี้เป็นคีย์อย่างเดียว แล้วก็ชำนาญธาตุกับป้องกันไง มันไม่โอเคถ้าผมจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ แต่รอ รอทุนก่อน อืม รอทุนก่อน แล้วก็ อ่า หน้ากากเป็นความแรงคีย์ต้องเป็นความแรงคีย์อยู่แล้ว ถ้าเป็นอย่างอื่น พังแน่นอน แล้วเนี่ยดูดิ แค่นี้ก็พังแล้วเนี่ย ดูดิ พลังป้องกัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โคตรพังเลย มาที่หลังเลยนะ มาที่หลังแซงทางโค้ง อืม อ่ะ ต่อไปก็เข้าใจหินนะครับ เซตนี้ อันนี้หายากมากๆเลยนะ แต่ว่า แล้วก็มันลงความแรงคีย์มาเลยนะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โคตรโชคดีอ่ะ อืม อันเนี้ย เอาทุกอย่างได้ใช้หมดเลยยกเว้นเลือดนะ เลือดมาหน่อยก็ไม่รู้ ส่วนนี้ก็พลังโจมตีนะครับ ส่วน อ่า อะไรกาทรายนี่ น่าจะมีแค่สาม นี่น่าจะมีแค่สี่ออปปะฟื้นพลังงานธาตุป้องกัน ชำนาญธาตุ แล้วก็พลังโจมตีนะ ซึ่งเอาพลังโจมตีแล้วกัน จะแรงๆ ขนนกก็ตามมีตามเกิดนะ ดูดิ รอเปลี่ยนใหม่เหมือนกัน ขนนกนี่รอเปลี่ยนใหม่ แต่มันยังไม่มีขนนกดีไง ถ้ามีขนนกดีก็น่าจะดีกว่านี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือ ความเกลือ ดูดิ มันความเกลือมากเลยนะเว้ย อันนี้ขอบ่น อันนี้เวลาบ่นฉันบ่นท้ายคลิปนะ เออ คือเว้ย ผมมาเติมไปหมื่นหนึ่งเว้ย เพื่อแบบจะสุ่ม สุ่มเอาดาบ wolf's grave อะ ดาบ wolf's grave แล้วดูความหลุด rate มา มันหลุด rate เป็น อ่า เป็นเนี่ยสองเล่ม เป็นดาบ อาคูล่า อาคูล่าสองเล่มนะครับ แล้วก็เป็นหอกเล่มหนึ่ง ตรง rate มาเป็นหนังสือหมดเลย เออ ซึ่งใครจะเอาดาบบูฟอะ คือตอนแรกผมไม่จะไม่จะกะจะปั้น Ningguang หรอก คือจะเอา เอ่อ ผมจะเอาไอ้นี่แหละ <laughs> ผมจะเอา wolf's grave ไปแหละ เพราะเพราะว่าผมมีดีลุกไง ไอ้ดีลุกคือผมของผมง่อยมากดีลุก ดาบโง่ คือผมปั้นชงหยุ่นไว้ด้วยไง เออ แผนผมก็คือ อ่ะ เราได้พอได้ดาบบูฟไปปั๊บปุ๊บ ผมก็เอาดาบ prototype เนี่ย ดาบ prototype เนี่ยไปให้ชงหยุ่นใช้ ถ้าว่าผมจะมี ดี พี เอส สองตัว ของก็ปั้นไปแล้วเนี่ย ของก็ปั้นไปแล้วดู ชะงักเลยอ่ะ คืออันนี้ผมชะงักเลยอ่ะ ผมปั้น ผมไปต่อไม่ได้เลยอ่ะ เออ ไปต่อไม่ได้เลย ไม่รู้จะไปไงต่อ เนี่ย ก็ใส่น้ำแข็งก็ปั้นไปแล้วเนี่ย รอ รอแค่ของเดียว แล้วแบบพอไม่ได้ดาบใช่ป่ะ พอไม่ พอไม่ได้ wolf's grave แล้วเนี่ย ผม ผมพังเลย แผนพังมาเลย เออ ถ้าว่าผมปั้นตัวเนี้ยมาเจ็ดสิบฟรีๆเลย อืม ตัวนี้ก็ไม่มีของระบายก็พังเหมือนกัน แต่ว่าดีหน่อยที่ว่า อาดาบอควาร่ามันบวกมันบวกพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือตามการการการขัดเกลาไงซึ่งตอนแรกมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เว้ย แล้วพอปลดขั้นสามคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นขั้นสี่ก็น่าจะเป็น สามสิบห้า แล้วขั้นสุดท้ายก็น่าจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอ้ดาบอควาร่าเนี่ยผมว่าไม่เกลือนะผมว่าโคตรดีเลย ส่วนหอก หอกนี่ นอกจากตัว เซียนหลิงนะครับกับ จงลี่ที่กำลังเข้ามาใช่ป่ะจงหลี่จงลี่อ่ะผมว่าจงลี่ได้ใช้นะหอกอันเนี้ยเพราะว่า จงลี่อ่ะมันไม่ได้เป็น ดี พี เอส จ๋าอยู่แล้วแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานก็ได้ใช้นะเพราะว่า ไอ้ skill อุกกาบาตอ่ะที่ผมดู spoil มาใช่ป่ะ cooldown มันแค่สิบห้า สิบสามวิเองนะเออแล้วก็น่าจะสิบห้าวิสิบว่าสิบห้าวิแล้วก็ อ่าถ้าเผื่อปลดดวงดาวอ่ะปลดดวงดาวหรือปลด อะไรสักอย่างของมันอ่ะทำให้จากสถานะเป็นหินจากห้าวิไปกลายเป็นเจ็ดวิเว้ยซึ่งผมคิดว่าถ้าเผื่อใส่หอกเนี่ยมันทำให้ spam ulti ได้น่าเกลียดมากๆผมคิดว่าแต่หอกนี้ก็ไม่เกลือนะแต่ที่ที่สุดท้ายอ่ะ สุดท้ายคือหนังสือเล่มนี้ผมรู้สึกว่ามัน อ่ะผมก็ คือตอนตอนตอนกดมาได้นี่ท้อมากๆเลยนะ เออเดี๋ยวมาดู damage กันดีกว่าว่ามันเท่าไหร่ประมาณ หาบอสตีกัน ทำไมบอสมันเยอะมากแค่นี้แล้วกัน ความสามารถของสมุดนะครับก็คืออ่ะ อย่างแรกเลยทำให้เราตัวละครเราวิ่งเร็วขึ้น คือไปเดินไปเดินแข่งไปเดินแข่งกับเพื่อนได้เลยว่าเราเร็วกว่าแน่นอน สิบเปอร์เซ็นต์ คือ ถามไปข้อดีไหมก็คือชาวบ้านจะกด dash หลบใช่ปะแต่ถ้าเป็นหนึ่งถ้าเป็นสมุดอันเนี้ยถ้าเป็นของหนิงห Ningguang ที่ Ningguang ใส่อยู่สมุดลอส อะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเดินแค่เดินหรือกระโดดหลบก็ได้นะไม่ต้องจำเป็นต้องวิ่งวิ่งหลบอย่างชาวบ้านเขานะ เออแต่ก็ต้องอยู่ที่ step ไปแหละบางจังหวะมันก็เดินหลบไม่ได้หรอก สุดท้ายก็ต้อง dash หลบอยู่ดีถูกปะเออ แล้วก็อ่าตอนนี้ผมปลดขัดเกลาห้าใช่ปะขัดเกลาห้าก็คือ เพิ่มแรงโจมตี สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสี่วิคือ max คือ max อ่ะก็คือเพิ่ม มันเหมือนกับเพิ่มความเสียหายธาตุความเสียหายธาตุขึ้นมา หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบหกคูณสี่ หกสี่ใช่ปะเออ ซึ่งมันเพิ่มมันเพิ่มเป็นตัวเลขเลยนะมันเพิ่มเป็นตัวเลขเลยนะอย่างดูตรงนี้ก่อน เนี่ยหกสี่หกสี่หกสี่ดูดิมันก็มันก็มันก็ไม่ได้แย่นะเนี่ยหกสี่อย่างเงี้ยก็ไม่ได้แย่เห็นปะ แต่ว่าเอฟเฟกต์นี้จะหายไปเมื่อเราเปลี่ยนตัวนะซึ่งมันมันมันแลดูกากมากเลยฮะ เนี่ยเปลี่ยนตัวปุ้ง กลับไปดูใหม่ <coughs> เห็นปะกลับมาศูนย์ความเสียหายทุกอย่างกลับมาศูนย์หมดเลย หกสี่เปอร์เซ็นต์ มันก็แรงอะไรมันก็อารมณ์เหมือนคุณใส่หมวก crit damage สองใบปะ เออเหมือนคุณใส่ crit damage ใส่บอก crit damage สองใบอะมันก็คือแรงขึ้นนั่นแหละแต่ว่า เออ ผมไม่อยากเล่นตัวเวทไงก็คือต่อให้มันดีขนาดไหนอะแต่ถ้าเผื่อไม่อยากได้ก็คือมันก็คือไม่อยากได้ถูกปะ เออ หามอนทีหามอนเทสไม่ได้เลยฮะพันนะ โอ้โหตัวนี้ด้วย อ่ะเปลี่ยนตัวก่อนนะ เนี่ยจะเห็นว่า damage มันเบาลงเห็นปะ เนี่ยแล้วมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆตามตาม stack ที่เราเก็บนะเดี๋ยวผมจะแบบ อ่าแรกๆนี่คือตีทีละสองพันนะก็คือตีไปสองพันละ หนึ่งพันคูณสองของสองพันนะเออ นี่นี่ถ้า stack stack เต็มเป็นพันสี่นะเป็นสองพันแปด น่าจะเต็มแหละ อ้าว นี่คือ damage Ningguang ณปัจจุบันนะ Lost Lost Player ห้า อ้าว โอ้ อันนี้ข้อเสีย Ningguang อย่างนึงที่ผมไม่ชอบเลยแม่งเรียกประตูคือถ้าใครเล่นใครไปเป็น Ningguang จะรู้อะว่าประตูประตูพี่แกนั่งงุนหงิดมากนะเว้ยมันเรียกแบบ ไม่อย่างใจอะเออไม่เหมือนไม่เหมือนเวลาฟิตมันมันเรียกมันเรียกถ้าถ้านกออกมาเออเราแบบสั่งได้ว่า damage กระจายตรงไหนอะไรเงี้ยอืม ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ยสรุปว่าผมแบบคงอด wolf's grave แล้วมั้ยผมคงไม่เปิดแล้วแหละเพราะว่าอ่าการันตีสุดท้ายที่ผมได้ลอสลอสมาก็คือเป็น เป็นสมุดเป็นการันตีสุดท้ายเป็นสมุดพอดีนะ เนี่ยเป็นสมุดพอดีซึ่งรอบหน้ามีโอกาสหลุด rate สูงมากซึ่งผมก็คิดว่าคงไม่เอาอะนะ เออแล้วก็นี่มีข่าวดีเพื่อนๆ ก็คือ อ่าอธิษฐานรอบหน้าอธิษฐานรอบหน้าผมดองเพชรไว้ดองเพชรเติมทั้งหมด เจ็ดหมื่นตกกี่บาทไม่รู้ไปคำนวณเองเจ็ดหมื่นซึ่งผมจะเปิดเอาจงลี่ อ่าดวงดาวเต็ม ส่วนชายผมเฉยๆนะชายผมเฉยอาจจะหาสักตัวหนึ่ง แล้วก็อาวุธไม่เปิดแล้วก็คือ เร็วๆนี้จะได้ดูคลิปเปิดหาจงลี่แน่นอนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ <laughs> เก่งทุกตัวแหละ Ningguang ก็ไม่ใช่ไม่เก่งนะก็เห็นว่าเมื่อกี้ damage เป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเลย คือก็เพราะเรา full buff ด้วยแหละตรงนี้ full buff ด้วยแหละแล้วก็ ถ้าผมใส่ธาตุไฟสองตัวหรือมีเบนเน็ตด้วยก็น่าจะแรงขึ้นเลยแต่เบนเน็ตผมยังไม่ได้ปั้นเลย แต่เมื่อกี้เห็นเขามีเบนเน็ตก็รู้สึกมันแรงขึ้นจริงๆแหละก็อาจจะปั้นนะ damage เป็นหมื่นเลย เวอร์มาก ผมว่าเป็นแถะตัวนี้ทำเป็นแสนได้นะเพราะว่าหนังสือผมก็มีใช่ปะถ้ามีเบนเน็ตด้วยก็ damage ทะลุเป็นแสนได้อะ เออแล้วก็เอาดาบเอาดาบเล่มเนี้ยเอาดาบของที่ชี้ใส่อะคอล่าไปให้เบนเน็ตใส่กับบู damage ขึ้นอีกใช่ปะ เออก็มารอดูกันนะครับว่าจะเป็นไงต่อไปนะซึ่งตอนนี้ผมกำลังดองทรัพยากรทุกอย่างนะ คือ เกมเนี้ยหลังโลกหลังโลกห้าโลกหกอ่ะมันเริ่มขึ้นช้าแล้วเว้ยเป็นช่วงที่แบบรอเพื่อนตามๆกันมา อืมมานะครับแล้วก็ขอทุกคนโชคดีเกมกาชานะครับแล้วก็ เออผมแนะนำว่าตัวละครอ่ะตัวเดียวก็พอนะเว้ยไม่ต้องหาแบบห้าหกตัวหรอกถ้าคุณไม่มีทุนอ่ะแต่ว่าอาวุธอ่ะมีผลมากๆเลยนะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่สองอาวุธตัวมีผลกับตัวละครมากๆเลยนะครับตัวละครเป็นตัวเดียวพอเออ ขอทุกคนโชคดีครับ แล้วก็ติดตามคลิป อ่า เปิดกาชาเร็วๆนี้นะ กาชาจงลี่นะ ส่วนชายอาจจะไม่ อาจจะเปิดนอกรอบ ที่ผมไม่ได้ทำคลิปบ่อยๆช่วงนี้ เพราะว่าผมติดธุระนะ แล้วก็มี อ่า นี่นั่นด้วย อ่า แล้วก็ไปเดินชุมนุมด้วย เออ มันมีคนถามมา มีดราม่าด้วยนะ มีดราม่าใน ใน ใน YouTube ผมด้วยนะ แต่ผมก็ ผมเป็นคนที่ถ้าเผื่อเขาด่ามาผมก็ด่ากลับอะ ผมไม่ใช่แบบ ท่อนไม้เขาด่าฟรีอะถูกปะเออ ก็ประมาณนี้ครับ ขอคนโชคดีครับ แล้วก็เจอกันเร็วๆนี้นะ คลิปนี้ไม่แสวงหาผลกำไรนะ ไม่ได้ตังค์สักบาท เพราะงั้น อย่าด่านะ เออ ทำมาเล่นๆขำๆนะ โอเค ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ เย่ แอดมาได้นะ